เอาเริ่ม เริ่มของเริ่มของอะไรนะของเก่าเนี่ยเริ่มทบทวนเมื่อวานแล้วอ่านอันไหนอะ
เมื่อวานไม่รู้
วันอ่านภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ
จำไม่ได้
น่าจะอ่านภาษาอังกฤษใช่ป่ะถ้าทวนนี่ต้องภาษาไทย
น่าจะภาษาอังกฤษ
ต้องอ่านแบบนี้ตะค่าอะไร
คิว
แล้วปิด ปิด
โค้ช
แล้วเปิด
โอเพน
เฮ้ยหนูไม่ได้เขียนมานี้สไปซี่เนี่ย
เผ็ด
เนี่ยการกระทำอ่ะ
Action เหรอเอ้ยใช่ไหม
ใช่ป่ะ
ได้แหละ
เอาอะไรแน่ action ใช่ไหม
ใช่
แล้วหวานล่ะ
Sweet
เมือง
City
นี่แปลอะไรเนี่ยอ่านไม่เข้ากอดป่ะ
พัง
ถอดนี่ก่อนเนี่ย
พอเนอะพังไว้ล่ะ H U G อ่ะ
หังหัง H U G ไง
อืม
ใจดี
คาย
ใช่หรือเปล่าวะเก่า
โอ
ไม่ใช่แก่เนี่ย
ก็เหมือนกัน
<laughs> ไม้
เออ อะไรอะไม้อะไร
ไม้
เฮ้ยไม้อะไรอะ
คิดให้ดีไม้ W W W O เอ้ย U W W แล้วก็ O O
W
O O D
O W ถ้า W อ๋อ
O O D
Wood นี่ Wood
แปลเออไม้อะ
ใช่
ราชา
King เอ้ยเฮ้ย
ราชาอะไร
King เหรอ
อืม คิงใช่ป่ะแล้วก็คนเดียว
Only
นี้นี้น่ะ
This
เออถัดไป
Next
กลับเปอร์เนี่ยกลับ
วิท
เออจะได้ เหมือนกัน
ทู
เหมือนกันนะ ใช่ปะ
เอ่อ
ทำไมเขาไม่ใช้เหมือนกันว่า same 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 มันเหมือนกัน
มันก็ได้เหมือนกันนะ
เนี่ย ประเภท
ชามชั้น
เออใช่ จริง
จริง เดียว
อันนี้อะไรวะเนี่ย วัด
Temple
อันนี้อันนี้อันนี้ต้องภาษาอังกฤษนะ อาจจะออกเสียงไม่ถูกหน่อย การ์ด
ฮะ
การ์ด
Glass
การ์ดสิการ์ดตัว G เออ
แก้ว ก็ glass ไงก็มันมี L ด้วยอะ
spoon
ช้อน
fork
ส้อม
toilet
ห้องน้ำไอ้โถส้วม
ทำไมสมมติเขาใช้ห้องน้ำ Where is the toilet ห้องน้ำอยู่ที่ไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
โถส้วมไม่ใช่แน่ไปดูให้ดีนะ
ห้องน้ำมัน bathroom
นี่ไงเฮ้ยส้วมนะสุขาสุขา
นั่นแหละ
เขารวมไปหมดไง
ใช่
ซิงซิงกะซิงกะ
Sink sink ไง
อืม
ไอไอที่ล้างมืออะไออะไรวะไออะไรอะไอนั่นอะ ไอที่ล้างมืออะอะไรวะไอ sink อะมันเรียกเอาอ่างล้างหน้าไหมอ่างล้าง
โอเค library ไง
Library
library
ห้องสมุด
อันนี้ water boat boat water boat boat
อะไร
boat water boat water water boat
Water water
เออ
water ขวดน้ำ
ใช่ save save
เซฟคือเชฟดิ
เชฟเชฟ
มันเขียนเชฟไปเชฟก็เชฟอะ
นั่นแหละไปอ่านภาษาไทยนี้ funny
ตลก
ใช่
สนุกตลก
เออจำแม่น red
ฮะ
red
red คืออะไร
กับ red นะ
Red อะไรอะ
red ก็ L A T E
Really เหรอ
ไม่ใช่ red อ่านว่า red
L A T
E
E ตัวอะไรวะ
ไม่บอกนะ ง่ายๆนิดๆ
A T E L เลด
เออเลดนั่นแหละ
เลดสาย
ใช่มันอาจจะออกเสียงผิดใช่ไหม อะไรวะเนี่ย คาชินเนี่ย คาซิน
อะไรคือคาซิน
ใช่ป่ะคาซิน
คืออะไรอะ ที่สะกด
คาซิน
สะกดมาได้ไหม
ได้ ยู มันจะโค้ดป่ะเนี่ยโค้ดซินเนี่ย โคซิน มันจะมี C O U ป่ะมันแล้วก็ S I N
C ฮะ
หืม
คืออะไรวะ
ลูกหนี้ลูกน้อง
ขาเส้น
หนูเขียนผิด คาเซอร์ ใช่ไหม อันนี้เนี่ยไว้พรุ่งนี้ไว้นะจำให้ดีนะ Bathroom
ห้องน้ำ
Together together
Together
อืม together
ไอ้ด้วยกันน่ะ
Night
ดี
Clean
สะอาด
เออ ผู้ไร้ผู้ไร้ผู้ไร้
มีมารยาท มารยาท
สุภาพอะไรใช่ไหม
ไลท์ใช่
for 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 for
สำหรับ
เออใช่ how much
เท่าไหร่
very
Really จริง ไหม จริงจริง
ไม่ใช่ very
Very อ๋อมากหนูได้ยินว่า really
<laughs> อะไรที่ว่า thank you very much ด้วย
เออ
เอาโอเคแค่นี้พรุ่งนี้ก็มาอ่านภาษาไทยไปนะ โอเคจบ